อะไรอ่ะ
อะไรครับทำไมต่อครับ
อะไรอ่ะ คนแพ้ต้องจุ๊บว่าครับ จุ๊บว่าพี่มา จุ๊บว่าพี่มาน้อง
เฮ้ยเขินว่ะไอ้เหี้ย
ตามคำพูดครับตามคำพูด
แต่พูดเขาผมไม่ได้พูดนะ
ตามคำพูดที่เราตกลงกันไว้ครับ เราอยู่กันสองคนเราตกลงกันแสดงว่า คุณต้องทำครับเพราะคุณแพ้วินผมครับ มา
สาธิตให้ดูหนะครับสาธิตให้ดูหนะครับ อยากฟังสาธิตครับ
ก็พูดจุ๊บมั่ว แต่ว่าพูดยาว
ต้องยาวๆด้วยเหรอ
ๆใช่
มา พอละ
อีกอีกทีได้ไหมล่ะ
พอละ
มันไม่ได้ยินเลยพูดอะไรมั่วอะไรไม่เห็นได้ยินคำว่าจุบ
ฮะ จุ๊มมา
โอเคคุณนอนโอเคฝันดีละ แถมให้ พอดีว่าไปวอร์โซนบ่อยช่วงนั้น
นั่น
อะไร ไปไล่ทืบคนหน่อยดิ ส่วนมากเล่นมีดหรือเล่นไม้อะ
เล่นนะครับ
อืม ถ้าแบบเล่นไม้ก็แบบ เล่นมีดจะแบบเอาไว้ปิดตัวชุบใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ตอนนัวๆตอนที่แบบจะปิดไม้เวลาไม้มันเล่น โดนลุมเซิงอ่ะเอามีดลุมเซิงอ่ะ เอาละ ยอมให้แทงเลยค่ะ
เดี๋ยวให้แทงเลย เมื่อกี้ตัวเซนะครับ
มัวแต่มองหน้าอยู่ไง
หา
หาอะไรล่ะ ไม่ต้องหาแล้ว หา มีเขาเปิดมุมอันนี้แล้วนี่หว่า
ง่วงอะยัง
ใช่ไหม ไปดีปะไปนอนปะ ไปนอน
บุยบุย
คนทำงานอ่ะ บ๊ายบายค่ะไว้เจอกัน
แล้วไว้เจอกันครับ คุณนายครับคุณนาย
ก็ได้ค่ะ จุ๊บมา
<laughs>
อะไร
เป็นนอนสิเป็นนอนสิเป็นนอนสิจ้ะ
ก็นอนพร้อมกัน
พี่ออกก่อนสิผมออก
ทำไมคือไม่เชื่อใจ
ไม่ใช่ไม่เชื่อใจ
เดี๋ยวเรียน โอเคเออไปละ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวแอดไปมั้ง
ทำไมต้องมัง
ไม่รู้ว่าไม่ ไม่รู้แอดไปจะเอาไปไว้ทำอะไรอะเฟซอะ มัน
ก็เปิดทักมา ทักมาถามว่าเข้าไหมวันนี้
นั่นแหละประเด็น
จะตอบหรือไม่ก็อีกเรื่อง
อย่ามาแตะเฟซ ก็มีเบอร์ในนี้เลย
หึ
เดี๋ยวค่าโทรจิกจี้จิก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 
ก็เผื่อไม่ว่างเข้าไง
อ๋อเหรอโอเค เดี๋ยวแอดไป
โอเคครับ
นะครับ
บ๊ายบาย
นะครับน้องชาย
ครับพี่ คุณนายครับ ช้ำหมดแล้วมั้งตัวผมอะ
อืมเอาให้ช้ำอ่ะ มันเขี้ยว อะไรลืมดูไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้ถือว่าติดใจนะเนี่ยไม่ยอมห้าม
หืม
ไม่ยอมห้ามนี่ถือว่าติดใจเนี่ย
เห็นทำแล้วชอบก็เลยปล่อยครับ
อ๋อ
เอาเอาเอา อยู่อะไรอะ
นี่ไงนี่ไงทำ กอดจูบลูบคำเอ้ยไม่ใช่
ไปเรื่อย
เรามันสายดิบเถื่อนไงชอบใช้ความรุนแรง เออแต่ไป training ไม่เคยหัดต่อยเลยอะไปเล่นแต่อาวุธอะ
ง่ายๆชิวๆต่อย
เคยหัดแรกๆมัน แต่นะ
บ๊ายบาย
มีคนทำร้ายร่างกาย ไม่มีคนทายาให้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหาฟู
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเข้าไปสิ ไว้เจอกันครับ
หาไว้เจอกัน